สวัสดีครับ พวกเราห้าทับสองนะครับ ผมนายปรเมศกองชัยครับ
ผมนายวีรภาพสมภาษาครับ
ผมนายณัฐวัฒน์ ธนิตอิทธิพงศ์ครับ
ผมนายสุเมธผิวขาวครับ
วันนี้นะครับ พวกเราห้าทับสองจะมานำเสนอหัวข้อ One Class One Project เรื่อง การศึกษาปริมาณสารละลายในเมล็ดกาแฟที่มีผลต่อความยาวรากพืชครับ เรามาดูจุดประสงค์กันนะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือ เพื่อศึกษาความสามารถในการกระตุ้นรากกาแฟ และสมมติฐานของเรานะครับก็คือ ถ้ากาแฟมีผลในการเร่งความยาวราก ดังนั้นเมล็ดถั่วเขียวที่ปลูกด้วยน้ำสารสกัดจากกาแฟ จะงอกรากที่ยาวกว่ารากถั่วเขียวที่ปลูกด้วยน้ำเปล่า ตัวแปรต้นนะครับก็คือสารละลายจากเมล็ดกาแฟ ตัวแปรตามนะครับก็คือความยาวรากของเมล็ดถั่วเขียว ตัวแปรควบคุมของเรานะครับก็คือปริมาณความเข้มข้นของสารสกัดจากกาแฟที่ใช้ในการปลูกเมล็ดถั่วเขียว และสถานที่ใช้ในการทดลองครับ
หัวข้อต่อไปครับ วิธีการทดลองครับผม หนึ่งนำเมล็ดกาแฟมาคั่วบดให้ละเอียดครับ ขั้นตอนที่สองครับ นำเมล็ดกาแฟที่คั่วบดละเอียดแล้วจำนวนห้าสิบกรัมครับมาละลายในน้ำจำนวนสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรครับ แล้วนำมากรองด้วยผ้าขาวบางครับ ขั้นตอนที่สามครับนำน้ำปริมาตรยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ลงในถ้วยพลาสติก จำนวนหกใบครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับนำกาแฟที่เตรียมไว้ครับผมที่เป็นน้ำแล้ว สี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรครับมาใส่ในถ้วยพลาสติกขนาดเล็กครับซึ่งมีน้ำอยู่แล้วครับผมจำนวนสามใบใบละสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนที่ห้านะครับผม น้ำนำน้ำธรรมดาสี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรครับ มาใส่ในถ้วยพลาสติกที่ยังเหลืออีกสามใบครับซึ่งมีน้ำอยู่แล้วครับใบละสิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ขั้นตอนที่หกนะครับผมนำเมล็ด ถั่วเขียวครับที่มีขนาดเท่าๆกันจำนวนยี่สิบเมล็ดครับมาใส่ใน ถ้วยที่มีกาแฟสองใบครับและถ้วยที่มีน้ำเปล่าหนึ่งใบครับใบละสิบเมตรเท่าๆกันครับอ่าต่อไป ข้อที่เจ็ดครับ สังเกตความยาวรากของถั่วเขียวครับผมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ครับและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่แปดบันทึกผลการทดลองครับ
และนี่นะครับคือตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ จากสามการทดลองนะครับการทดลองที่หนึ่งคือการปลูกถั่วเขียวด้วยน้ำเปล่าการทดลองที่สองนะครับคือการปลูกถั่วเขียวด้วยเมล็ด ด้วยน้ำกาแฟนะครับและการทดลองที่สามก็ปลูกถั่วเขียวด้วยน้ำกาแฟนะครับจะเห็นได้ว่า ความยาวรากเฉลี่ยของการปลูกถั่วเขียวด้วยน้ำเปล่าจะน้อยกว่าการปลูกถั่วเขียวด้วยน้ำกาแฟนะครับสไลด์ต่อไป และนี่นะครับคือแผนภูมิแท่งของความยาวเฉลี่ยของรากนะครับ นะครับ ชุดการทดลองที่หนึ่งมีความยาวรากเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ เซนติเมตรนะครับ และชุดการทดลองที่สองมีความยาวรากอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม เซนติเมตรครับ และชุดการทดลองที่สามนะครับ มีความยาวรากอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม เซนติเมตรครับ
สรุปครับสรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลองนั้น ถั่วเขียวที่ปลูกด้วยกาแฟ จะมีความยาวเฉลี่ยมากกว่าถั่วเขียวที่ปลูกด้วยน้ำสะอาดนะครับ เหมือนสมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับ
อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ อันนี้คือภาพนะครับ ภาพการทดลองของกลุ่มเรานะครับของคลาสและนี่ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ครับผม มีทิชชู่ ที่เป็นเอาไว้รองถั่วเขียวครับบีกเกอร์ที่ไว้ใส่ถั่วเขียวและน้ำกาแฟครับ syringe ที่เอาไว้ตวงน้ำครับ ส่วนนี้แท่งคนสากครับ เอาไว้ทำละลายกาแฟกับน้ำครับ และนี่คือถั่วเขียวครับ เป็นตัวหลักของเรา อันนี้ก็เหมือนกันครับกาแฟครับ เป็นกาแฟคั่วบดตราแม่กำปองครับหอมมาก และนี่ก็ขันครับคือภาชนะที่ไว้ใส่ถั่วเขียวครับ ส่วนนี้ก็คือ น้ำเปล่าครับ และนี่คือกาแฟครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ